เอฟ ซี แฟนคลับแห่เม้งกระจายเพยคำผาน เกิดอะไรขึ้นกับเอิ้นอ้ายแหน่เด้อยามเธอมีแฮงเวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
คนโกคนเดิมพี่น้อง เป็นจังไดเนี่ยบอกแล้วบ่
ค่ะ ว่า
ลูกสาวบอกว่าบ่ตัดพ่อบ่ตัดเอา
บ่ตัด จังใดก็บ่ตัด หนูมักเพลงนี้แม่นบ่
เอฟ ซี ก็บอกบ่ตัดก็บ่ตัด
อ้าวเมื่อ
แล้วเป็นจังไดเมื่อคืนนี่ร้องอีกครั้งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ค่ะ
เรียกได้ว่าไผสิมักหรือบ่มักก็ตามไผสิว่าผ่านหรือบ่ผ่านก็ตาม แต่ในฐานะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลังจากที่เบิ่งแล้ว ผ่าน
สิบผ่านว่าซั่นเถาะ
สิบผ่านพี่น้อง
อ้าวเป็นจังไดพี่น้องกับการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะมาในชุดสีฟ้าเพยคำผานอ่าปล่อยผมยาวว่าซั่นเถาะสำหรับเพลงนี้
อืม อืม
เอิ้นอ้ายแหน่เด้อยามเธอมีแฮงเวอร์ชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
หลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหพญาคำผานเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม อืม
บ่ต้องคือผู้ใดเป็นสไตล์ของเจ้าของนี่ล่ะ
แม่น
เต้นนิดๆโยกหน่อยๆจังซี่แหมแล้วการ
อืม
entertain การเว้าการจากับ เอฟ ซี แฟนคลับจังซี่เนาะเรียกว่าโอ้โห
อืม
ชั่วโมงนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆ
แม่น
เป็นจังใดมื้อคืนนี้แอดมินน้อยเข้าไปส่องเบิง
อืม
ช่วงที่น้องออกมาร้องเพลงเนาะร้องเพลงนี่ล่ะพญาคำผาน เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีโอ้โหพญาคำผาน
อืม
กรี๊ดตุ่มเลย เป็นจังใด
มักแบบนี้
มักแบบนี้
เออ ผู้ใดบ่มักก็ช่างแต่ว่าทุกข่อยมักแบบนี้
<laughs> มักแบบนี้ อืม
มักสิ่งที่ลูกสาวเป็น และก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องไม่ต้องเด้งไม่ต้องเด้าจำคำเว้าของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำพี่น้อง
ค่ะ ว่าจังใดล่ะ
เพิ่นเว้าประโยคนี้เลย
ว่า
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ต้องเด้งบ่ต้องเด้าเออเพราะน้องคือนางพญา
โอ้
เออขนาดอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่คือว่าเพิ่นอยู่ในสาย
ค่ะ
entertain เลยเด้
ค่ะ อืม
เออบ่ว่าสิเป็นลำไยไหทองคำน้องยูกิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
และอีกหลายๆคนพี่น้อง ขนาดสายเพิ่นก็ยังเว้าเลยว่าบ่ต้องเด้งอุ๋งอิ๋งขายหยังขายนี่ล่ะ
อืม คือ
ขายคุณภาพ
สิว่าสิว่าไปแล้วเนาะศิลปินแต่ละท่าน
อืม
ศิลปินแต่ละคนก็สิมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของจั่งซี้แหมอ่าเฮาเป็นตัวตนของเฮาดีที่สุดแล้วว่าซั่นเถาะแม่นบ่ล่ะกะนี่ล่ะมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะเอ่อช่วงยามมื้อแลงจักหน่อยนี่ล่ะไผคำผานถือว่าเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล
อืม อืม ครับ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านก็ว่าบ่ต้องร้องบ่ต้องร้องตัดออกเลยสำหรับเพลงนี้จั่งซี้เนาะแต่เมื่อช่วงเย็นอ่าบอสโจก็ได้มีการออกมาบอกกับ
อืม
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ลูกสาวบ่ให้ตัดออกจากสคริปต์
อืม
อืมหนูฮักเพลงนี้หนูอยากร้องเพลงนี้จั่งซี้แหม
แม่น
แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกว่ามื้อคืนนี้ใส่เต็มเลยเพียงคำผาน แต่ใส่เต็มในรูปแบบของน้องเองจั่งซี้แหมก็คือว่าบ่บ่ต้องไปตามกระแสบ่เอ็นเอียงก็คือว่าน้องเป็นยังไงน้องก็เป็นแบบนั้น
อืม อืม แม่น
แต่ว่าคือว่าใส่เต็มที่ในสไตล์ของน้อง การ entertain การเว้าจากับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวที ก็ถือว่า น่ารักไปอีกแบบนึง
แม่น
อ่ะแล้วบัดที่นี่พญาคำผานมาฟังเสียง เอฟ ซี แฟนคลับกันจังน้อยเป็นหยังแอดมินหน่อยจังว่าเม้นกระจายเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่อ่าหลายๆท่านได้เห็นคลิปนี้แล้ว เรียกว่าโอ้โหคอมเมนต์พญาคำผานกันรัวๆเลยทีเดียว
ครับ
บางคนก็บอกว่าชุดปิดๆแบบนี้น่ารักเต้นได้ดีมากบางคนก็บอกว่าลูกสาวเต้นแบบนี้น่ารักแล้วเพิ่นว่าเสื้อลูกข่อยเด้งหน้าเด้งหลังสิมีมาไล่สิมีหมองไว้มาไล่บ่ล่ะจ้าเพิ่นว่าอ่าเป็นจังใดผ่านจ้าชอบมากร้องดีลีลาสวยงามสวยงามครับว่าซั่น
อืม อืม อืม
อ่าเป็นจังไดน้องน่ารักตามแบบของน้องเอกลักษณ์ของน้องน่ารักว่าซั่น
อืม
อ่าแค่นี้ก็กินขาดแล้วจ้าเพิ่นว่า
อืม
บ่ต้องเด้งหน้าเด้งหลังก็สวยก็งามก็ม่วนตาหักตาแพงสำหรับข่อยนะว่าซั่น
อืม แม่น
ชอบน้องเต้นแบบนี้แหละค่ะน่ารักดีว่าซั่น
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นเสียงของ เอฟ ซี แฟนคลับว่าซั่นเถาะให้คำผาน
อืม แม่น อ้าว
นี่ล่ะ เอฟ ซี พอ เอฟ ซี แม่ก็เป็นตาหักเด้พยาผาน
เป็นตารัก
จังใดจังว่าเป็นตาหักติ
อืม
ที่แรกก็ว่าเออตัดออกเลยตัดออกเลยบ่ต้องร้องจังซี่แหมพอแต่ลูกสาวว่าบ่ตัดหนูอยากร้องเพลงนี้
อืม ตามใจลูก
เอฟซีอ่าตามใจลูกบ่ตามใจซื่อๆพ่อตั้งแต่ลูกร้องแล้วจังซี่ เอฟ ซีแฟนคลับก็ส่งกำลังใจเมื่อคืนนี่กำลังใจด้านหน้าเวทีโอ้ยพยคำผานเห็นแล้วอบอุ่นใจแทนลูกเต้า
อืม อืม แม่น
พากันกรี๊ดพากันฮ้องจังซี่แหมส่งกำลังใจให้ลูกสู้ๆสู้ๆจังซี่แหม
เออ อืม
อุ๋งอิ๋งกับหัวใจนักสู้อีหลีสายเลือดนักสู้อีหลี
ตุ ถ้าสิเว้าไปแล้วตุข้อยมักลูกสาวมักอุ๋งอิ๋งเพราะหยังเนาะ
ค่ะ
เออ ก็เพราะแบบนี้ล่ะ นางเป็นตัวตนของนาง
อืม
นางมาในลุคที่ว่า อ่า เรียบร้อย
ค่ะ
อืม คือผ้าพับไว้ ว่าจั่งซั้นซะลูกสาวตุข้อยนั่นน่ะเออ
อืม
แล้วก็สิไปให้ไปเด้งไปนั่น ถ้า ถ้าตุข้อยมักแบบนั้น ตุข้อยก็ไปติดตามผู้อื่นแล้วจั่งซี้นะ เพราะว่าศิลปินสายโยกสายแดนซ์นี่มีมากมาย แต่ว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีเดะ เพิ่นก็ดีก็งาม
เพิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น
เออแต่ว่ามันบังคับให้คนชอบไม่ได้หรอกเออ
อืม
คนมัก อ่า เต้นมัก อ่า เว้ามัก entertain จั่งซี้ก็ ก็สิไปติดตามศิลปินอ่า
อืม
ที่เพิ่นชื่นชอบ แต่ว่าสำหรับเรา
ค่ะ
เราชอบลูกสาวที่เป็นแบบนี้ บ่แปลกใจเป็นหยัง อ่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้อง คือจั่งมีตั้งแต่ อ่า คนสูงวัยลงมาหาคนวัยทำงานจนไปถึงวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหยังนี่ล่ะ เพิ่นติดตามเพราะอีหล่ารู้จักความ
อืม
เออ สายบุญแหมสิให้ไปเดาจั่งใด เออ นักร้องสายบุญเดะนี่
อ้าวแล้วเป็นหยัง เอฟ ซี แฟนคลับจังหักน้องได้ขนาดนี้เพคำผานน่ารักอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาส่งงานอีกอีกแล้วพี่ผาน
อืม อืม ครับ
หลังจากที่จบจากการแสดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะส่งงานจ้าเพิ่นว่าลูกสาวหลาว่าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่
อืม
เอฟ ซี เด้อจ้าที่เอ็นดูหลาหักแพงหลาอยู่ตลอดขอบพระคุณที่บ่ทิมหลาขอบพระคุณที่อยู่สู่น้ำหลามาจนฮอดมื้อนี้ถ้าหลาบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยดันหลาหลาก็คือสิบ่ได้มาปานนี้เพิ่นว่า
อืม
แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาเด้อจ้านั่นก็คือพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจแล้วก็บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้า
อืม
ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังของหลาและกะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของหลาทุกคนเด้อจ้าที่ฮักแพงหลาเอ็นดูหลาอยู่ตลอดหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าว่าซั่น
อืม
อ่าแล้วก็มีการโพสต์เนาะสำหรับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ที่ได้มีการนำส่งมอบมาลัยให้กับลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพญาคำผานอ่าเป็นจังใด
อืม อืม โอ้ยสุดยอดเนาะยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ค่ะ
เอออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีตั้งแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เออหลายๆคนติดตามน้องมาก็สิเห็นได้ว่าอ่าน้องนี่เป็นศิลปินที่เรียบร้อย
ค่ะ
เว้าจาอ่อนหวาน แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ สิไปออกรายการใหญ่ปานใดก็ตามกันหนูเป็นคนแบบนี้ หนูก็พูดภาษาถิ่น เออเว้าภาษาอีสานโดยที่ว่าบ่เคอะบ่เขินบ่ได้อยากอาย
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พวกพวกเราภูมิใจ
อืม
เออแล้วก็อยากเห็นอยากเห็นน้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
บ่ได้อยากให้เอ่อน้องเป็นสายที่ว่า entertain เอ่อต้องพูดจาหยาบโล้นต้องเต้นแบบเอ่อโชว์วับโชว์แวมจังซี่บ่บ่แม่นพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็คือ เริ่มมาจากตรงนี้ตรงที่น้องเป็น
ค่ะ
เออแล้วก็ค่อย support น้องมาสำหรับผู้ที่บ่มักก็ก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผู้ที่มักก็ยังติดตามน้องมาตลอด แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ อืม นี่ เป็นจังไดกัน
อ่ะ
ก็สุดยอดเนาะ
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังใจให้กันคือเพิ่นว่านั่นล่ะให้คำผานศิลปินแต่แต่ละท่านศิลปินแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์มีลายเส้นเป็นของเจ้าของขึ้นอยู่กับว่า
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นสิชอบแบบใดชอบแบบใดชอบสไตล์ผู้ใดก็ติดตามผู้นั้นว่าซั่นเถาะอ่ะ
แมนอ่ามีให้เลือกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังสันเนาะแอดมินน้อยพร้อมกันเนาะผ่าน